จากการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ที่สร้างความเศร้าโศกแก่ปวงชนชาวไทย อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้มอบหมายแนวปฏิบัติในช่วงถวายอาลัย และสกร. ระดับอำเภอน้ำพอง นำมาสู่การปฏิบัติโดยนางสาวนุรัตน์ วรกฎ ผู้อำนวยการ สกร. ระดับอำเภอน้ำพอง ร่วมกับห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอน้ำพอง ได้นำทีมบุคลากรให้บริการประชาชน จัดกิจกรรมการสอนทำริบบิ้นเครื่องหมายแสดงความอาลัยในพื้นที่ และสอนวิธีการติดให้กับประชาชนที่สนใจแบบไม่มีรอบไม่มีรุ่น ทั้งนี้มีประชาชนสนใจเข้ามาเรียนรู้อย่างต่อเนื่องทั้งวัน สกร. ระดับอำเภอน้ำพอง ได้เผยแพร่พระราชกรณียกิจ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในรูปแบบของวีดิทัศน์และสตอรี่บุ๊ก และได้ประดับพระบรมฉายาลักษณ์เพื่อแสดงความไว้อาลัย พร้อมกับจัดตั้งโต๊ะลงนามถวายความอาลัย เพื่อให้ประชาชนได้ร่วมลงนามถวายความอาลัยในครั้งนี้ด้วยครับ